ก่อนอื่นมาติดตามข่าวแรกกันก่อนค่ะที่จังหวัดขอนแก่นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะและคณะผู้ตรวจราชการจาก 8 กระทรวงลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะตรวจราชการแบบบูรณาการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ค่ะและการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิตชื่นชมขอนแก่นค่ะว่าฟื้นตัวจากโควิด -19 ได้ดีมีรายได้จากการท่องเที่ยวหลักพันบาทค่ะ ที่ห้องประชุมพระธาตุขามแก่นค่ะศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนายทัศพันธ์ค่ะพงเพตา ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเขตตรวจราชการที่ 12 พร้อมด้วยผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรมค่ะผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผู้ตรวจราชการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและผู้ตรวจราชการภาคประชาชนค่ะก็ได้ร่วมกันประชุมและก็ตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการประจำปีงบประมาณ 2566 ค่ะโดยมีนางสาวธนิยาในพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและหัวหน้าส่วนราชการหน่วยต่างๆค่ะร่วมประชุมและชี้แจงการทำงานของจังหวัดขอนแก่นค่ะ
โดยการตรวจราชการครั้งนี้นะคะ ได้มาติดตามในประเด็นการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล ว่าด้วยเรื่องการท่องเที่ยวและการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต นอกจากนี้ยังตรวจราชการตามมาตรา 55 แห่งพระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการค่ะ พุทธศักราช 2565 โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประจำปีงบประมาณ 2566 และการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
ค่ะนายทัศพันธ์พงเพตาค่ะผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 12 ค่ะก็ได้กล่าวชื่นชมการทำงานของจังหวัดขอนแก่นที่มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงสร้างสรรค์ค่ะมีการใช้ทุนทางวัฒนธรรมมาเพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการอีกทั้งก็ยังมีการจัดงานประเพณีกระตุ้นการท่องเที่ยวการจัดประชุมกระตุ้นการใช้จ่ายตลอดทั้งปีส่งผลให้จำนวนผู้ที่มาเยี่ยมเยือนในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2566 เทียบกับช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 ค่ะ เพิ่มขึ้น 307,184 คน และรายได้ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2566 เทียบกับช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 นะคะเพิ่มขึ้นกว่า 1,073 ล้านบาทค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
กระทรวงด้วยกันนะครับได้ มาร่วมตรวจบูรณาการนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับ ก็จะมีตรวจเรื่องที่สำคัญนะครับ อยู่2เรื่องด้วยกันนะครับก็เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิตนะครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับก็ต้องเรียนว่าในจังหวัดขอนแก่นนะครับได้มีการ ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์แล้วก็เน้นคุณภาพนะครับ มีการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนรวมทั้งภาคีเครือข่ายชุมชนนะครับได้ ต้องเรียกว่าต้องขอชมเชยนะครับก็สามารถที่จะ สร้างรายได้นะครับให้กับจังหวัดขอนแก่นเนี่ย เป็น เรียกว่าตัวเลขนี่เป็นพันล้านเลยนะครับ ครับสำหรับเรื่องที่